สวัสดีครับแฟนๆตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวีนะครับวันนี้เราพบกัน29เมษายน2563ก็เปลี่ยนสถานที่ออกอากาศนะครับมาที่หมู่บ้าน9วอเพียงตรงคลอง7ปทุมธานีก็ถือโอกาสออกอากาศจากห้องทำงานห้องหนึ่งที่นี่นะครับเพื่อทักทายปลาใสกับพี่น้องท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการครับขอกาบสวัสดีทุกท่านนะครับทั้ง แฟนนรายการที่เป็นแฟนประจําอยู่แล้วนะตรงไปตรงมาทีวีก็ดีตรงประเด็นก็ดีหรือหลายท่านอาจจะพึ่งแวะเวียนเข้ามานะครับสู่บรรยากาศก,กับรายการก็ขอกรับสวัสดีทุกท่านนะครับประเด็นวันนี้จะไม่ยืดเยื้อะจะไม่ยาวมากนะผมตั้งหัวข้อว่าทําไมนะครับกระทรวงแรงงานถึงจ่ายเงินประกันสังคมช้าก็คิดมาได้ตั้งนานว่าเอ๊ะนะครับมันเพราะอะไรเนื่องจากว่า เงิน5,000บาทที่จะจ่ายเยียวยาประชาชนนะที่ไม่ได้เป็นพนักงานนะครับไม่ได้มีอาชีพหลักแหล่งที่เป็นพนักงานที่กินเงินเดือนไม่ได้ยื่นประกันสังคมนะครับก็จ่าย5,000บาทอันนี้ก็ช้าแสนสาหัสสาการจนกระทั่งมีคนต้องฆ่าตัวตายนะครับที่คนคิดฆ่าตัวตายใน38รายและเสียชีวิตไปแล้วถึง28รายเพราะการจ่ายเงิน ช้าอย่างที่ไม่ควรจะช้าหลายคนก็พยายามที่จะมองว่ามาตรก,การของรัฐบาลคือมันไม่ได้เรื่องมันล้มเหลวระบบข้อมูลล้มเหลวความจริงใจไม่มีนะทำให้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นต้องได้รับความเดือดร้อนอย่างแย่ๆมากมายนั้นก็เป็นประเด็นที่หนึ่งละที่เราพูดกันอยู่ประจําทุกวันแต่ปรากฏว่าในส่วนของประกันสังคมซึ่งถือว่านะครับเป็นงานที่อยู่ในระบบ หมายความว่าพนักงานที่ยื่นประกันสังคมหรือว่าจ่ายเงินสมทบกองทุนเงินทดแทนนะทั้งนายจ้างจ่าย5%ลูกจ้างจ่าย5%รวมเป็น10%แล้วรัฐบาลก็เอาเงินตรงนี้แหละประกันสังคมเอาเงินเข้าไปเก็บแต่เมื่อเขาตกกรรมลำบากนะฮะไม่มีงานทำนายจ้างสั่งหยุดงานนายจ้างเลิกงานนะนายจ้างหยุดกิจการ แทนที่จะเอาเงินส่วนนี้รีบจ่ายให้กับพนักงานหรือประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนแต่วันนี้ก็ยังช้าก็คิดกันตั้งนานว่าเอ๊ะมันเพราะอะไรดีเนาะนะครับกระทรวงแรงงานก็ถือว่าข้อมูลในเรื่องของอะทะเบียนต่างๆมันน่าจะเน่นกว่า5,000บาทอีกด้วยซ้ำไปแต่วันนี้ปรากฏว่าผมดูจากการจ่ายเงินเฉพาะมาตรา33อย่างเดียวน,ยนะครับมีผู้ลงทะเบียนเนี่ย นะถึงประมาณล้านห้าแสนคนหนล้านห้าแสนคนนะแต่ปรากฏว่ากระทรวงแรงงานรัะประกรันสวัสดิการทันคมเนี่ยจ่ายเงินพนักงานออกไปนะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะผมว่าเผิ่อเผถึงหรือเปล่ายังไม่ทราบ1 2 0 0 0 0สคนทั้งทั้งที่วันนี้เวลาผ่านไปเนี่ยเมษาอันนี้ก็จะสิ้นเดือนอยู่แล้วถ้านับเป็นจริงๆนะครับก็ประมาณเดือนเศษๆอยู่แล้วอะ แต่ทําไมการจ่ายเงินประกันสังคมมันถึงช้านะักก็มานั่งนึกอีกทีว่าเอ๊ะทำไมมันถึงช้าเพราะมันไม่มีเหตุไม่มีผลในการที่จะต้องช้าอะนะครับขออนุญาตแชร์ไปพร้อมๆกันนะนะครับว่าทําไมมันถึงช้ามาดูไปดูมาอ๋อนะครับเพราะรัฐมนตรตีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมเนี่ยเขาชื่อเตา่าเออมอมเตา เอาหม่อมเต่ามาบริหารก็เป็นอย่างนี้สิครับผมก็พยายามจะดูนะว่าเอ๊รัฐบาลน,นี้นะครับใช้มาตรการอะไรถึงการจ่ายเงินประกันสังคมช้านักหนามาดูชื่อปรากฏว่าชื่อหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนก,กุลเป็นรับทีว่าการกระทรวงแรงงานชื่อเล่นแก่ชื่อว่าเต่าก็คนเอกประยุทธ์จนาชาเอาเต่ามาบริหารนี่ครับมันถึงได้อย่างนี้ไงนะผมว่าอย่าเอาเต่ามาบริหารไอ้เรื่องอย่างนี้มันต้องโชว์ออฟ รัฐบาลควรจะโชว์ออฟจากเงินประกันสังคมเนี่ยนะครับวันนี้เชื่อไหมผู้ใช้แรงงานที่เป็นพนักงานที่กินเงินเดือนเนี่ยนะครับไม่ว่าเป็นพนักงานที่เขาถูกนายจ้างให้ออกไปติดต่อประกันสังคมวันนี้นะครับยื่นตับเบืองมาเบียนบางคนลงไปสองอาทิตย์แล้วก็ยังไม่ได้รับเงินยังไม่ได้รับการเยียวยาบางคนสามอาทิตย์ก็ยังไม่รับเงินยังไม่ได้รับการเยียวยาบอกว่ารอการตรวจสอบข้อมูล รอข้อมูลจากนายจ้างคุณจะไปรอข้อมูลออกจากอะไรจากนายจ้างบางไรายนายจ้างก็ส่งเอกสารนี่นะครับเอกสารแจ้งพนักงานลา,าออกเนี่ยส่งไปยังประกันสังคมและเขาไม่ส่งทางเน็ดเพราะเด็ตคุณก็มีปัญหาการกรอกข้อมูลของกระทรวงแรงงานมีปัญหามากนะครับมีปัญหามากที่สุดคือกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมท,งท,งทั้งที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาอย่างนั้นเขาส่งข้อมูลเป็นแบบฟอร์ม็นเอกสารไปประกันสังคมไปกระทรวงแรงงาน ก็เขาถือว่าเขาส่งตามระบบของเขาแล้วการจะไปกรอกข้อมูลลงใน S er S O S O S อะไรของท่านในเว็บไซต์นั้นก็ยากแสนยากแสนเห็นกรอกยากที่สุดนะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนที่ยุ่งยากน้อยคนที่เป็นในจ้างนะครับที่จะกรอกข้อมูลออกมาได้เพราะอะไรการจะติดต่อที่กระทรวงแรงงานโอ้โหหมุน50าายนะครับยังไม่ติดเลยรอกันครึ่งวันเนี <S <S ่ยกว่าจะรับสายได้เนี่ยรับสายแล้วเนี่ย ก็ยังมีปัญหาอีกหลายเรื่องหลายราวนี่คือตัวปัญหาว่าประกันสังคมทําไมถึงจ่ายช้านั่นคือข้อมูลล้มเหลวหรือเปล่าข้อมูลหน้าพันบาทคุณล้มเหลวไปทิ้งแล้ววันนี้ห้าพันบาทแล้วก็พูดแล้วพูดอีกคนที่ได้รับความเดือดร้อนได้ผลกระทบจริงๆวันนี้ยังได้รับเงินไม่ถึงห้าล้านคนเลยจากการลงทะเบียนทั้งหมดยี่สิบแปดล้านคนก,กว่าๆจำนายถอนออกไปไม่กี่ไม่เท่าไรเองนะครับไม่กี่พันกี่หมื่นคน นะยังรอตรวจสอบอีกห้าหกล้านเจ็ดล้านนั่นคือความล้มเหลวของข้อมูลรัฐบาลแทนที่จะมาโชว์ให้เห็นสะหน่อยนะครับประกันสังคมไหนคุยนักคุยหนาวาประกันสังคมมีเงินรออยู่แล้วคุณดึงไปทําไมคุณดึงไปทําไมเงินประกันสังคมเป็นเงินของประชาชนเป็นเงินของลูกจ้างของนายจ้างวันนี้ผมขอทําหน้าที่แทนลูกจ้างไงเถอะรายการตรงประเด็นจะไม่ปลานีปลาใสต่อไปแล้ว ผมก็พยายามค้นชื่อเพราะปกติรัมตีทั้งคณะเนี่ยผมจําชื่อได้คนเดียวจําได้สองคนนะคือพลเอกะยุจันอชาในฐานะนานยกร,กรัมตีกับรัมตีจุลินนะครับที่จําชื่อได้แม่นเพราะอะไรมีเรื่องการกักตุนหน้ากากมีเรื่องของหน้ากากแพงในเรื่องการจัดแทะหน้ากากไม่ได้นะครับไปคุยว่านหน้ากากมีสองล้านชิ้นถึงเวลาเอาไปเอามาหน้ากากไม่มีก็เลยจําชื่อจุลินได้เออจำได้อีกคนลัมตีสารสนุกนะครับ คุณอน,นุทินอันนี้ก็จําได้เพราะจ้าจะหวดหมออันนี้ก็จําชื่อได้รัฐทีนักคณะผมจําได้สามคนผมจําไม่ได้รัฐทีว่าการกระทรวงแรงงานชื่ออะไรก็เลยไปหาข้อมูลนำ้ำยาแม้หาไปหามาว่าชื่อหมอมราชวงศ์จตุมงค์โสนก,กลุลไปดูไปดูมาอ๋อผู้สื่อข่าวเขียนว่าแกชื่อเจ็ดื่อชื่อเต่าวนอกประยุทธ์คุณยาวเต่ามาบริหารปรากฏว่านี่นะข่าวเขาบอกว่ารัฐทีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ย เรียกเลขามาคุยบอกว่าเรียกเมื่อไหร่รู้ไหมเพิ e ah za, t t e ่งเรียกเมื่อวันที่27เจดเมษาเองทำไมช้าจังกระเต่าวัน2ี่เมษาเรื่องหยุดงานเขาตั้งแต่วันที่1เมษายนแล้วมันจะเหรอประกาศพรากฉุกเฉินตั้งแต่วันที่26หนะประชาชนลําบากก่อนวันที่26หไม่ทราบเต่าทำไมช้าจังเพิ่งมาเรียกเลขาสํานักงานประกันสังคมมาคุยเมื่อวันที่27เเมษา บอกว่าประกันสังคมเนี่ยทำไมคุณจ่ายช้าจังคุณอย่าฟอร์มอยู่ก่อมาอย่าฟอร์มเรียกเลยความจริงไม่มีเงินหรือเปล่ารัฐบาลยืมไปไม่คืนหรือเปล่าหรือว่ารัฐบาลเป็นหนี้คุณอยู่หรือว่าคุณต้องการเงินเพื่อสแปรอะไรนะครับจึงไม่ยอมจ่ายเงินผู้ทำงานหรือว่าพนักงานที่เขากินเงินเดือน,เ,นเงินประกันสังคมต่างๆเนี่ยนะครับที่เขามีทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมตามมาตรา3 3มาตรา39มาตรา40 สามสิบสามก็คือพนักงานเดิปกติสามสิบเก้าก็เคยเป็นแล้วก็ลาออกสี่สิบก็อาชีพอิสระต่างๆที่เขายื่นประกันสังคมคืยยื่นในานามของตัวเองไม่ว่าจะมาตราใดก็แล้วแต่ก็เป็นมาตราที่คุณเอาสตังค์เขาไปทั้งสิน้นเงินทุกบาททุกตังค์อยู่ที่ประกันสังคมเป็นเงินของประชาชนเป็นเงินของผู้ใช้แรงงานเป็นเงินของพนักงานที่เขากินเงินเดือน ที่เขายื่นภาษียื่นประกันสังคมตอบประกันสังคมแล้วเต่าเป็นรออะไร27เมษาเพิ่งเรียกเลขามาคุยนะฮะบอกว่าอะไรรู้ไหมว่าจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 จําจำนวนที่ประกันสังคมจะต้องจ่ายเขาในี่นะค่าจ้างที่กำหนดชดใช้ไว้สูงสุดไม่เกิน9,300บาทแล้วก็เวลาเวลานั้นนะครับเต่าต้องปิดกิจการเ่นต่ก็ไม่เกิน90วันที่จะต้องจ่าย ลงทะเบียนไว้หนึ่งล้านห้าแสนคนอันนี้ผมยังไม่เชื่อข้อมูลผมว่าลงทะเบียนมากกว่านี้นะนะครับอันนี้เฉพาะมาตราสามสิบสามนะครับลงทะเบียนไว้หนึ่งล้านห้าแสนคนก็คือพนักงานทั่วไปที่เขาแลวผมกระทบแต่เยียวยาไปได้แค่แสนสองหมื่นคนผมยังไม่เชื่อข้อมูลนะนะครับอันนี้คือปัญหาทําไมละครหนึ่งเดือนจ่ายแค่แสนสองหมื่นคนยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นของพนักงานที่เขาจ่ายเงินประกันสังคมคุณเลยผมว่าเปลี่ยนเชื่อเล่น นะครับพลเอกประยุทธ์นะแจ้งมอมเตาให้ไปเปลี่ยนชื่อไหมการจะบริหารบ้านเมืองอย่าเอาชื่อเตามาเล่นมันไม่ได้วันนี้เพิ่งเรียกเลยขาไปคุยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดทำไมไม่เรียกไปคุยตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาละครับหรือ,อยังช้าวันที่สองเมษาไปรออะไรอยู่อันนี้คือปัญหาของบ้านเมืองที่มันเกิดวิกฤตเพราะกระบวนการการทำงานของรัฐบาลของกระทรวงต่างๆล่าช้าจึงมีคน ฆ่าตัวตายคุณไม่รู้เหรอครับดูข่าวผมดูข่าวผมหดหูใจมากประชาชนเอาครกไปจำนำเอาหม้อของข้าวไปจำนำเอาเครื่องไม้เครื่องมือก่อสร้างนะครับแม้กระทั่งสว่านเจาะก็ต้องเอาไปจำนำผมดูข่าวผมมีความรู้สึกโอโหนี่มันสุดๆประชาชนต้องไปยืนรอแถวเพื่อเอาข้าวแค่หนึ่งกล่องต่อวันต่อมือ้อวันหนึ่งได้กินกล่องเดียวแต่ยอมไปยืนรอเข้าคิว ื่อจะเอาเงินมาทาชีวิตไปหนึ่งมือหม้อหุงข้าวดูโรงรับจำนำเขาเอาหม้อหุงข้าวมาใบเล็กหรือใบใหญ่หม้อหุงข้าวเขาถามผู้ว่าราชการจังหวัดไหนถามที่ไปโรงรับจำนำอ่ะบอกว่าหม้อหุงข้าวเนี่ยใบใหญ่ก็แสดงว่าใบใหญ่นะครับก็คือร้านค้าที่เขาขายของเขาขายกับข้าวเขาขายไม่ได้คุณไปสั่งปิดร้านเขาเขาต้องเอาหม้อหุงข้าวไปจำนำมันจะได้สักกีบาท แต่เขายอมที่จะเอมมาหม้อของข้าวซึ่งเป็นเครื่องมือในการทำมาค้าขายเอาไปจำนำนำพลเอกประยุทธ์พอจะรู้เรื่องนี้บ้างไหมหมอมเตายาเตาสมชื่อรู้เรื่องนี้บ้างไหมเอาเครื่องมือสวรรน์เนี่ยตัวหนึ่งนะครับไม่กี่บาทซื้อใหม่ก็พันกว่าบาทแต่ยอมเอาไปจำนำร้อยสองร้อยยอมที่จะไม่มีอะไรเครื่องไม้เครื่องมือไปทำงานเพื่อไปจำนนำได้ร้อยสองร้อยบาทเอาเงินมาซื้อกับข้าวกิน คุณมีหัวจิตหัวใจอย่างนี้บ้างหรือเปล่าคุณเคยจนไหมคุณเคยลําบากไหมอันนี้ประเด็นที่ผมพูดตรงๆสําหรับวันนี้นะครับขอทําหน้าที่ในฐานะเป็นตัวแทนของลูกจ้างนะเรับเพราะว่าเขารนเราไม่ไหวแล้ววันนี้ลูกจ้างไม่มพอใจแล้วนะครับเริ่มที่จะบุกประกันสังคมแล้วเขาไปติดต่อที่ประกันสังคมเนี่ยครับไปทั้งวันนะเรื่องเดียวเนี่ยแล้วยังไม่ได้เรื่องอีก ประกันสังคมเนี่ยเขายอมเสียเวลานะครับไปติดต่อว่าเรื่องของฉันไปถึงไหนเนี่ยนะครับไปทั้งวันยังไม่ได้เรื่องก็หมายความว่ายังตอบไม่ได้ว่าจะจ่ายให้เมื่อไหร่ข้อมูลกําลังตรวจสอบอยู่คุณจะตรวจอะไรกันนัก,กหนากระทรวงแรงงานหรือว่าคอมพิวเตอร์คุณเสียทั้งเดือนบอกว่านักง,งานไม่พอวันนี้นะครับการตรวจข้อมูลเรื่องประกันสังคมคุณไม่ต้องใช้คนงานเยอะข้อมูลคุณอยู่ในคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ไอ้ที่เขาจ่ายเงินประกันสังคมช้าวันเดียวรุ่งขึ้นมีหนังสือแจ้งแล้วปรับเขาจะดําเนินคดีกับเขาแล้วเวลาคุณจะจ่ายเงินให้เขาทําไมมันช้านะักอันนี้ก็คือประเด็นที่หยิบยกมาพูดกันมอมเตาบอกว่าเชิญเลขามาและออก,กคําสั่งด่วนกระทรวงแรงงานที่2องหนึ่งเก้าทับหกสาเรื่องแต่งเจ้าแต่งตั้งเจ้าหน้นาที่ตามพรวประกันสังคมปีหก ให้แต่งตั้งข้าราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทั้งในส่วนกลางสงมุทภาคและเขตกรุงเทพมากกว่า1,200รายเป็นพนักงานจะได้ตรวจสอบข้อมูลอะไรกันนักกันหนาะแต่งตั้ง1,200รายเพิ่งแต่งตั้งทำไมมันช้านักละหม่อมเตาผมว่าคุณลาออกไปดีกว่าเรียกร้องให้หม่อมเตาลาออกนะครับเพราะคุณเคยจนอย่างเขาหรือเปล่าคุณเคยลำบากจ,จับพี่น้องประชาชนไหม คุณเคยลําบากจากพี่น้องผู้ใช้แรงงานบ้างไหมนะอย่าให้เขาไปปรามาบคุณชื่อหมอมเตาชื่อเล่นว่าเตาชาอย่างเตาอย่าให้เขาพูดอย่างนั้นคนเด็กประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าเตาเอาเตามาบริหารมันบริหารแค่นี้ยังไม่ประสบความสําเร็จก็เอาออกไปเสียเห็นบอกว่าพลักพักพลังประชารัฐก,ก็จะปรับกันยึดใหญ่แย้งอํานาจกันอยู่ไม่ใช่หรือจะปรับคอรมอลเดกประวิตยวงสุวรรณจะเข้าไปยึดอํานาจในฐานะหัวหน้าพักข่าวก็ว่าอย่างนั้นจริงไม่ใช่หรือ จะปลดหัวหน้าออกจะเอาเลขาออกจะปรับคอรมอยอย่างนั้นหรือนะครับอันนี้เขาเป็นข่าวอยู่เดียผมก็ยังเชื่อตามข่าวอยู่เอา้าในนนเชื่อตามข่าวปรับเอาเตาออกได้ไหมนะเอากระต่ายกระตอเอากระต่ายมาบริหารหน่อยได้ไหมนะบ้านเมืองจะได้แก้ไขปัญหาได้นะครับอันนี้ฝากประเด็นสําหรับท่านผู้ชมจริงๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ในเมื่อรัฐบาลประกาศ ที่จะขยายพรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือนก็เป็นปัญหาว่ามาตรการของรัฐบาลที่ขยายอีกหนึ่งเดือนนั้นจะมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนมากน้อยขนาดไหนอันนี้คือประเด็นนะครับกระทบมากอยู่แล้ววันนี้นะครับทั้งเคอร์ฟิลทั้งพรกฉุกเฉินทําให้ประชาชนลําบากต้องถึงขั้นเอาเม้าอาข้าวไปจำนำเอาครกไปจำนำนะฮะเอาเครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้อง ใช้ประกอบอาชีพเดี๋ยว่าช่างเอาไปจำนำเพราะไม่มีเงินจะกินถ้าคุณเปิดมาตราก,การผ่อนปลนด้วยความที่การบริหารของรัฐบาลนี้ผมขออนุญาตแช้งขา่าวล้มเหลวจริงๆผมแจ้ล้มเหลวจริงนะผมขออนุญาตพูดคำนี้จริงๆพูดแบบตรงๆนี่แหละไม่ต้องอ้อมค้อมตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อมขนาดจะประกาศพกรกฉุกเฉินคือมีมติคอรามอไปแล้ว ว่าตั้งแต่หนึ่งพฤษภาไปถึงสิ้นเดือนพฤษภาเราจะมีการต่อพลกฉุกเฉินมีมติไปเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่สามารถตอบได้ว่ามาตรการผ่อนปลนที่คุณจะใช้ระหว่างการต่ออายุพลกเนี่ยคุณจะใช้มาตรการอะไรบ้างยังต้องคิดกันอยู่เลยนี่คือความล้มเหลวของการบริหารอย่างน้อยนะครับรัฐบาลมีมติคอรมอรบอกว่าจะประกาศพลกฉุกเฉินต่อไปอีกหนึ่งเดือนท่านต้องตอบได้แล้วค่นในหนึ่งเดือนที่เราจะต่อเนี่ย มาตรการผ่อนตนเนี่ยเราจะทําอะไรบ้าง 1. 2. 3. 4. 5สสห้าห้างจะให้เปิดแบบไหนอันนี้ยังคิดกันอยู่เลยร้านตัดผมจะให้เปิดแบบไหนร้านอาหารจะให้เปิดแบบไหนเหล้าจะให้ขายแบบไหนไม่ให้ขายแบบไหนประชาชนจะต้องทําอย่างไรหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคุณไม่ได้ประเมินเลยว่าถ้าคุณจะต่อพลอกกรฉุกเฉินเนี่นะคุณจะเอามาตรการอะไรบ้างเพื่ออะไรอย่างน้อยๆน,นะครับ ให้สามารถพอกินพออยู่กันอยู่ได้บ้างพร้อมไปกับการประกาศพรลกฉุกเฉินเขาจะได้มีการวางแผนเขาได้รัฐบาลนี้คุณได้เข้าใจประเด็นอย่างนี้บ้างไหมคุณเคยลำบากเหมือนเขาไหมเขาก็ตรงๆนะวันนี้ผมขอพูดแบบคือมันขอทำหน้าที่แทนจริงๆอะ่ะไอเราเองนะครับก็เดือดร้อนแต่ว่าไม่เดือดร้อนมากเท่ากับผู้ใช้แรงงานไม่เดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนนะครับที่าหาเช้ากินขํา ครับไม่มีเงินเก็บไม่มีงานทําก็ไม่มีเงินกินเขาเดือดร้อนมากกว่าเยอะไอ้ผมเป็นทนายความเนี่ยก็ยังพอก้มแก้มก้มแก้มไปได้เดือดร้อนไหมเดือดร้อนทุกคนกิจการก็ต้องปิดนะครับแต่ว่าเดือดร้อนน้อยกว่าแต่คนที่เดือดร้อนมากมาตรการของรัฐบาลคุณจะต้องชัดประกาศมาวันนี้ทันทีว่าเอาละมาตรการวันนี้8ข้อ10ข้อจะทำอะไรบ้างเขาจะได้วางแผนกันต่อไป มาเจอวันนี้ต้องขอหาหรือดูกันเป็นระยะระยะอะไรหนึ่งเดือนผ่านมายังไม่มีข้อมูลเลยเหรอครับวันนี้โควิดนี่นะครับคนตายไม่เท่าไหร่แต่คนจะตายเพราะเศรษฐกิจเพราะไม่มีจะกินเนี่ยจะมากกว่าโควิดคอยดูต่อไปเศรษฐกิจจะล้มยังไงไม่มีทางรอดดูการขายรถก็นเห็นชัดดูพี่น้องเกษตรกรพี่น้องทำมมหากินเอาของไปจำหนนก็ชัด s m e ไปไม่รอดหรอกครับธ้งมาตรการของธนาคารเป็นอย่างนี้ว่าผมนึงเสนอไงเสนอว่าอย่างมาตรการของธุรกิจครับขนาดกลางหรือ s m e เนี่ยคุณต้องลดดอกเบี้ยเข้าเลยใครก็แล้วแต่ที่เป็นหนี้ธนาคารลดไปเลยอย่างน้อย50ไม่ใช่รออย่างเดียวไม่จะขยายอย่างเดียว6เดือนค่อยมาจ่าย3เดือนค่อยมาจ่ายทั้งต้นและดอกนะเพราะมันไม่สามารถแบ่งเบาอะไรไนดะ้เพราะเขาไม่มีไรายได้ต่อให้3เดือนเปิดนะครับ หรือว่าพอเราก่สุกเฉินไม่ต่อเขาจะเอาเงินที่ไหนแล้วเขาช็อปมาตั้งแต่ประกาศตั้งแต่โควิดแล้วอ่ะเขาจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายต่อและดอกเบี้ยยังเหมือนเดิมไม่ได้มีลดอะไรทําไมรัฐบาลไม่ประกาศลด50%อย่างต่ําไปและคนที่พอมีจะจ่ายเพื่อเป็นการโปรโมชั่นรัฐบาลก็ลดไปเลยครับ80%คือใครพอผ่อนไวผ่อนไปเลยช่วงระหว่างน,นี้นะยาวไปหนึ่งสองปีรัฐบาล ให้ธนาคารคิดดอกเบี้ยได้ไม่เกิน20%ถ้าใครมีปัญญาผ่อนในช่วงนี้ไปตลอดมาตรการรัฐบาลควรจะเป็นอย่างนั้นอันนี้คือจะพยุงนะครับไม่ได้แปลว่าแก้พยุง s m e ให้พอประครับประคองตัวได้ไอ้เจ๊งจะมีแน่นอนแต่ว่าจะลดภาระและลดการเจ๊งให้น้อยลงเพื่อพยุงเศรษฐกิจกในอนาคตนะครับ1ปี2ปีข้างหน้าเอาย่าครับ นะรัตตีสายศกบอกว่าคนจีนกำลังรออยู่นะครับพร้อมที่จะมาเที่ยวไทยคุณอย่าพูดอย่างนั้นดีกว่าหนึ่งคุณให้เขาเที่ยวไหมคุณให้เขายังคุณอย่าพูดแบบเอาใจอย่าใช้จิตวิทยาผมบอกว่าการแก้ปัญหาของรัฐบาลนี้อย่าใช้จิตวิทยานะครับจงใช้ความจริงในการบริหารเอาละครับวันนี้ใช้เวลาพอสมควรตั้งใจมาเจาะแท้ๆเลยวันนี้ขอทำหน้าที่แทนพนักงาน ที่กินเงินเดือนแทนพนักงานที่ไม่ได้กินเงินเดือนแต่ว่าทุกคนที่ยื่นประกันสังคมนะครับที่ยื่นประกันสังคมต่อประกันสังคมทั้งหมดไม่ว่ายื่นประกันสังคมด้วยตนเองนะครับหรือบริษัทยื่นให้หรือพนักงานที่ถูกบริษัทนั้นเขาให้ออกเพราะเขาไม่มีเงินจ้างหรือพนักงานที่ เป็นพนักงานอยู่แต่นายจ้างอาจจะไม่จ่ายค่าแรงหรืออาจ่ายแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ให้ไปขอรับเงินส่วนของประกันสังคมนะครับทุกฝ่ายวันนี้ดีเยันว่าช้าบางฝ่ายนะครับคนขอเป็นล้านเห็นบอกมีจ่ายไปแค่8ปดแสนผมก็น่าเกลียดม,มากเพราะฉะนั้นขอฟอ้องไปยังคลเอกประยุทจันโนชาผมจะไม่ฟอ้องไปที่คนชื่อเต่าหรือหมองเต่า ฟ้องบริพยุตธจ์จโดชาว่าอย่าเอาเต่ามาบริหารให้เอากระต่ายมาบริหารวันนี้ความอดอยากความยากจนรอเต่าไม่ได้เพราะว่า27เมษาเวลาผ่านมากเกือบเดือนเต่าเพื่องเรียกเลขามาคุยว่าทำไมมันช้าเต่าบางคนจะเรียกมาตั้งแต่วันสองวันแรกว่าเฮ้ยต้องเร่งให้เร็วงานต้องเร่งและก็เร็วอย่าช้าเป็นขาดสามวันเจ็ดวันคุณต้องเสร็จ สามวันเจ็ดวันไม่เสร็จคุณนั่นแหละเสร็จต้องเล่นเลขาอย่างนี้ถ้าเต่าไม่เป็นเต่าวันนี้พราไอ้เต่ามันเป็นเต่าหมอมราชวงศ์ชื่อเล่นว่าเต่าบ้านเมืองก็เลยเป็นเต่าไปแทนผลผลเพิ่เพิ่คนเดกวัยเป็นเต่าได้หรือเปล่าไม่ไมไมไมไทราบนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการขอบคุณได้กรุณาแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์พูดกันแบบวันนี้ไม่ยิ้มแล้วนะครับเพราะผมโกรธแทนพนักงาน ผมโกรธแทนลูกจ้างผมโกรธแทนคนที่เขารับความลําบากผมเคยลําบากมาก่อนผมเคยไม่มีเงินมาก่อนผมรู้หัวอ,อกของคนไม่มีเงินครับแต่ผลเอกประยุทธ์จันทร์ชารู้หัวอ,อกนี้หรือไม่ไม,ไม่ทราบมอมเตาผมเชื่อว่าไม่รู้ความรู้สึกนี้ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับผมไม่มีครั้งใดที่ท่านไม่มีตังค์หรอกครับเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นเต่าคุณเป็นไปแต่บริหารงานคุณต้องเป็นกระต่าย คุณต้องเร่งและคุณต้องเร็วและคุณต้องชนะความลําบากของพี่น้องประชาชนโดยเร็วเพื่อลดภาระเพื่อลดเพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนลดการฆ่าต่อตายลดการบุกกระทรวงแรงงานกระทรวงการคัาเขาบุกมาแล้วนะครับอันนี้คนงานนาพนักงานถ้าขืนช้ายอย่างเต่าวันนี้นะครับขอไปล้านห้าวันนี้จ่ายไปแค่แสนสอง โอ้ยนะครับแสนสองนี่ข้อมูลขนาดไหนยังไม่ทราบเลยนะอันนี้ประเภท33อย่างเดียวนะบางประเภทเห็นบอกาจ่า,จายไปแค่8 0 0 0คนผมดูข่าววันก่อนอะ่ะเฮ้ย8 800 0คนนะครับแต่คนขอเป็นล้านจ่ายไปแค่8 0 0พันเหมือนกันอะไรกันนักกันหนานะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขออนุญาตใช้เวลากับท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ขอบคุณแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับถ้าเห็นว่ารายการนี้จะถึงหูเตานะครับ ก็ได้กรุณากดแชร์ไปถึงเต่าให้ได้ผมเชื่อว่ารัฐบาลติดตามรายการตรงประเด็นอยู่นะครับขอญาตแผ่ส่วนบุญส่งกุศลให้กับเต่านะครับจะได้เป็นกระต่ายสักทีหนึ่งและพี่น้องประชาชนจะแผ่ส่วนบุญส่งกุศลไปพร้อมกันด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งแผ่ส่วนบุญส่งกุศลให้กับเต่าในฐานะที่ทํางานช้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ